เสียงดัง พอดีเพิ่นแบกของย่างข้ามผ่านข้อยนะครับ เพิ่งทานข้าวครับ เมื่อกี้เพิ่งทานข้าว เพิ่งกินข้าว ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เดี๋ยวรอทีมงานเรามา ผมอาจจะได้นั่งแท็กซี่นะครับ เพราะว่านัดหมายกับ กับพี่เก้งคนขับรถเนาะว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะไปขึ้นรถด้วยนะ เดี๋ยวผมจะไปรอที่เมเจอร์พาร์ครังสิตนี่แหละ โรงพยาบาลปทุมธานีเด้อ ปทุมธานีโรงพยาบาลจังหวัดน่ะ อ่า อยู่หลังศาลากลางจังหวัดปทุมธานีนะครับ งานอยู่นครปฐมหรือสมุทรปราการจ๊ะ อยู่กรุงเทพนะครับ บางกะปิ อ๋อ โอ้ โทษครับ โทษครับ ลืมเบิ่ง นครปฐม สมุทรปราการมีบ่ มี มีครับ มี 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 เดี๋ยวรอทางบริษัทแจ้งให้ทราบนะว่ามีแถวแถวไหนอะไรยังไง ต้องขอโทษด้วย ลืมดูเมื่อกี้ เดือนนี้บ่ เดือนนี้ยังไม่มีนะครับ เดือนนี้ยังไม่มีเลย เกี่ยวกับเขตนู่นนะครับ เดี๋ยวรอดูครับ ขอบพระคุณดอกกุหลาบครับ สวัสดี สองร้อยหกสิบแปด ท่าน สวัสดีครับผม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ขอบคุณพี่อังอัง ขอบ ขอบคุณครับผม เดือนหน้างานเยอะไหม เดือนหน้ารวมทุกคิวแล้วน่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่าวันอยู่ครับ คิวงานโตเกียวมิวสิคน่าจะ ยี่สิบ กว่าวันนะครับ ตอนนี้เดือนตุลาคมว่างไม่ถึง สองสาม วันน่ะ ทุกเดือนตั้งแต่วันนี้จนถึงตั้งแต่เดือนตุลาคม พฤศจิกา ธันวาเนี่ยว่างไม่ถึง สอง วัน สาม วันต่อเดือน ตลาดเสรีสายห้า อ๋อ ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอฟังข่าวนะครับ สวัสดี สามร้อยสิบแปด ท่าน สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ฝากคนละหนึ่งใจครับ ขอหนึ่งหมื่นใจก่อน ขอหนึ่งหมื่นใจก่อน แต่ลมอาจจะแรงหน่อยนะ บางทีผม ผมขอโทษด้วย เพราะว่าลมมันแรง ลมมัน แต่เมื่อวานก็แปลกนะ เมื่อวานร้อนเบิดมื้ออยู่ ประมาณ ยี่สิบสอง วันครับ พี่เจ๊ไก่ ประมาณ ยี่สิบสอง วันครับผม อืม ประมาณ ยี่สิบสอง วัน ประมาณนั้นแหละ สู้ๆ เด้อค่ะ ขอบคุณครับผม เพราะว่าตารางคิวงานของโตเกียวมิวสิคของปีหน้ายังไม่ออกเนาะ เพราะมัน มันมีหลาย part ไม่ว่าจะเป็นวงใหญ่ สอง ชั่วโมง แล้วก็อีเวนต์ สองชั่วโมง แล้วก็อีเวนต์ต่างๆ รวมกันแล้วโตเกียวมิวสิคตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ ประมาณเกือบสามร้อยคิวอะ รวมทุกอย่างแล้วเกือบสามร้อยคิวนะครับ แบ่งออกเป็นคอนเสิร์ตประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กินข้าวได้เด้อกินอยู่ครับกำลังกินเมื่อกี้ครับ สั่งข้าวกล่องมากินครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ สั่งข้าวกล่องมากินเมื่อกี้ สั่งข้าวกล่องมากิน โอ้ เป็นโรคนอนบ่อิ่ม ขอบคุณทุกกำลัง อู้ ขอบคุณดอกกุหลาบ ขอบคุณครับ พักผ่อนแหน่เด้อล่ะ ขอบคุณครับผม พักผ่อนอยู่ครับ พักส่ำพักได้ล่ะครับผม เพราะว่า จั่งใดล่ะ ก็เป็นห่วงคนผู้นอนบ่ทันตื่นนั่นแหล้ว ก็พักตามอัตภาพเรานะครับ เออ นะ ถือว่าเป็น โอ้ หัวฟูครับ ดูแลตัวเองด้วยขอบคุณครับผม ขอบคุณนะครับที่ส่งกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ ขอหนึ่งหมื่นใจครับผม ผมบ่มีหมู่คุย ก็เลยได้มาไลฟ์สด TikTok ครับ พอดีว่าอยู่นี่ก็มีแต่แม่ๆกับญาติพี่น้องนะครับผม อืม น่าจะได้กลับมาอีกทีก็น่าวันที่สิบเก้า เพราะว่าสิบแปดเราอยู่อุบลเนาะ ผมก็สินอน ผมจะนอนก่อน เพราะว่าเช้าผมน่าจะได้นั่งนครชัยแอร์มา ผมน่าจะไม่นั่งเครื่องหรอก เพราะว่ามันช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงค่าใช้จ่ายเราต้อง save เงิน ต้อง save เงิน save นั่น save นี่พี่น้อง ห้าบาทก็มีคุณค่า เพราะว่าสำรองจ่ายไปเยอะครับ เอ่อ พรบเราน่ะมัน มัน cover ช้าใช่ไหม ทีเนี้ยค่าใช้จ่ายมัน มัน มันเลยอันไหนดีเราก็บอกหมอเอาเลย อืม ไม่เสียดายครับ ไม่ตายหาใหม่ได้ บ่เสียดายครับผม สวัสดีหนึ่งร้อยสิบสองท่าน สวัสดีครับ อ๋อ เข้าใจเลยเคยผ่านมาแล้ว โอ้ หนักอยู่ครับพี่ นั่นแหละ ชีวิตคนเรา มันอะไรไม่ได้หรอก เราก็ใจร้อนไม่ได้นะครับ ยิ่งเป็นของรัฐบาลเรายิ่งต้องตระหนักถึงความอะไรหลายๆอย่างที่มัน ที่มันต้องดูแลควบคู่กันไปนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็คือถึง ถึง ถึงพี่แกจะหายฟื้นขึ้นมา ก็รอแค่ปาฏิหาริย์ว่าสมองจะกลับมาปกติไหม แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ว่าแต่ได้พี่สาวคืนก็ดีใจแล้ว ส่วนเรื่องหนี้เรื่องสินก็ค่อยดูแลกันต่อไปว่าอะไรยังไง อืม ของเจ๊เป็นพ่อ อืม ใช่ไหมครับ สุดยอดครับผม อืม แม่ ๆ ส่งกำลังใจให้ขอบคุณครับผม ขอบคุณ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ครับ วันแรกวัน สอง มันกินอะไรไม่ได้เนาะ กินได้แต่น้ำนะครับ มัน มันคิดหยังหลายหลายอย่าง ผม ผมเป็นคนคิดเยอะนะ เพราะว่าการวางแผนการใช้ชีวิตต่าง ๆ เหมือน เหมือนผมจะวางแผนไว้แล้วว่า ปีนี้ผมจะมีอะไรบ้าง ทำอะไรบ้าง แต่พอพี่สาวมาเป็นอย่างงี้ กลายเป็นมัน มันช็อต มัน มันช็อต ไม่ใช่ว่าช็อตเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ ช็อตเรื่องที่แบบว่า เฮ้ย เราต้องทำยังไงต่อไปกับ กับ กับงานด้วย กับ กับ กับพ่อกับแม่ แล้วก็หนี้สินที่พี่สาวทิ้งไว้ให้ อาจจะเป็น อ่า บ้าน บ้าน รถ ที่ ที่นางยังต้องผ่อนอยู่แต่ละเดือนนะครับ ซึ่ง ซึ่งคนจะ คัฟเวอร์ เนี่ยน่าจะเป็นผม เพราะว่า ตอน ตอน ตอนที่ซื้อบ้านเนาะ อันนี้เป็นบ้านของพี่สาวนะไม่ใช่บ้านผม บ้านผมก็มีต่างหาก อ่า พี่สาวน่ะไปลงบันทึกไว้ว่า ถ้าวันใดวันหนึ่งที่ข้าพุทธเจ้า อะไรแบบเนี้ย คนที่จะต้องดูแลต่อ ก็คือดูแลมรดกต่อน่าจะเป็นนายทนงศักดิ์ แล้วก็ค่อยเป็นชื่อแม่ชื่อพ่อ ดังนั้น ค่าใช้จ่ายจึงมาตกกับนายทนงศักดิ์ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ต้องดูเรียงลำดับความสำคัญ ถ้ามันไม่จำเป็นจริง ๆ ก็น่าจะปล่อยออกก่อน คิดว่าอย่างงั้น อืม ต้องเอาสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ยังไงเราก็มีบ้านต่างจังหวัดอยู่
ไม่ทราบชื่อผู้โทร
อืม ผู้ใดน้อโทรมา ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ สิบ มกรา หกเก้า ติดแล้วครับผม พอดีผมติด เอ่อ คอนเสิร์ตอยู่ที่ลำลูกกาครับ ครับผม วันที่ สิบ ติดแล้วครับ วันที่ สิบ มกราติดอยู่ที่งานของแม่มัดนะครับ งานของแม่มัดลำลูกกาคลองแปดนะครับ เป็นคอนเสิร์ตเต็มวง ห้า ชั่วโมงนะ ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลมาให้กำลังใจได้ ชื่อผู้จัดการมันชื่อป๊อกกี้ ใช่ แต่คนละนามสกุลเด้อ คนละนามสกุล ชื่อทนงเหมือนกัน สู้ ๆ ค่ะพี่ เอฟ ซี กำลังใจ โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณบอสโน้ต สวัส ไม่ใช่บอสโน้ตครับ บอสโบ๊ท <chuckles> สิมาบอสโน้ตจั่งใดครูบา ค่อย ๆ คิดตั้งสติแก้ไข อ่า อันนี้เป็นปัจจัยหลัก เป็นปัจจัยหลัก เป็น สิ่งแรกที่ต้องวิเคราะห์ก่อนว่า เดี๋ยวผมจะได้ จะได้สอบถามกับ กับแฟนพี่สาวก่อนว่า อันไหนที่ ที่ไม่ได้จำเป็นจริง ๆ อ่า ต้อง ต้อง ต้องรับสภาพให้ได้นะ เนื่องด้วย ถ้า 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 ถ้าเรายังประคองตรงนี้ไปต่อ มันยาก เพราะว่าผมน่ะตัวคนเดียว ลำพังผมรับผิดชอบบ้าน รับผิดชอบรถ รับผิดชอบพ่อแม่ที่ผมต้องส่งเสียดูเรีย อ่า ตลอดอะ อืม มันก็ไม่ไหว อืม เพราะว่าบ้านพี่สาวผมมันราคาเกือบ เกือบ เกือบ เกือบเจ็ดล้านใช่ไหมล่ะ ถ้าเราไปประคับประคองตอนนี้มันเหลืออยู่สามล้านกว่าบาท ก็รอดูก่อนว่าควรเขาจะยังไง อ่า เฮ้ย คนอยู่สู้ไป พี่สาวก็มีรถสองคันเนาะ กับบ้านหนึ่งหลัง แต่รถอีกคันหนึ่งเข้า ก็ต้อง ก็ต้องเบิ่งว่าความสำคัญของอิหยังแหน่ที่ต้องได้ใช้ ผ่านมาเหมือนกัน โดนชนตรงไหน มันเป็นเส้นระหว่างรังสิตไปทะลุลำลูกกาคลองสาม อันนี้เรา เราไม่กล้า ผมบ่กล้าเว้าสู่ฟังเด้อ เพราะว่าคดีมันยังไม่สิ้นสุด ทีเนี้ยตำรวจยังไม่ได้ ชั้นพนักงานสอบสวนยังไม่ได้ระบุไว้ว่าใครเป็นคนผิด ใครเป็นคนประมาท ดังนั้นเดี๋ยวต้องรอให้พี่ผมฟื้นขึ้นมาสักหนึ่งระยะ อ่า ถ้า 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 ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะเกิด อ่า การแบบว่า เอ้า บางทีคน คนเจ็บก็ไม่ได้ถูกต้องเสมอไป อันนี้เราพูดเป็นกลางเนาะ ดังนั้นเราต้องรอคนที่เจ็บเนี่ยฟื้นขึ้นมาก่อน ถ้าฟื้นขึ้นมาแล้วไม่สามารถให้ปากคำหรือว่าอะไรได้ นั่นก็คือหน้าที่ของญาติแล้วที่ต้องประสานงานต่อ เพราะว่าผมเนี่ยรอตำรวจบ่ได้อีหลี ผมรอตำรวจไม่ได้ตั้งแต่วันก่อนแล้ว จนผมลงไปเปิดกล้องวงจรปิดเองอะไรทุกอย่าง ผมทำเองหมดเลย ผมไปไล่ดูแทบทุกอย่างคนเดียว แล้วคู่กรณีล่ะคะ ขออนุญาตถาม คู่กรณีน่ะ เขา ผมคิดว่าฐานะเขาค่อนข้างไม่ยากจนก็แล้วกัน เขามาคุยใส่ว่าสามารถซื้อบ้านเองหลังละเจ็ดล้านเงินสด บ้านงานรถเขาก็ดี เพิ่งจบด็อกเตอร์มาใหม่ อันนี้คือเขาพูดนะ ซึ่งเขา <chuckles> แสดง เหมือนเขาแบบยังไม่รู้ว่าเราทำงานอะไร ตำแหน่งอะไร อยู่ไหน อะไรยังไงเนาะ อืม ก็เลย ผมน่ะมองในส่วนตัวผม ถ้าผมเป็นตำรวจผมเลยมองว่า พี่มีศักยภาพที่จะชดใช้ทั้งหมด เพราะอะไร ผมก็มีภาระ พี่สาวผมเขาเป็นพยาบาล เขาเป็นอาจารย์สอนพยาบาล รายได้เขาเดือนละ หนึ่งแสน บาท เฉลี่ยต่อเดือนแล้ว หนึ่งแสน บาทจริงๆ ทีนี้เขาอายุ สามสิบห้า ถ้าเราเรียงลำดับความเป็นจริงอะ ผมอยากให้ดูแลเรื่องค่าใช้จ่าย แล้วก็เยียวยามาเลยว่าอายุราชการเขาเหลืออีก ยี่สิบห้า ปีที่เหลืออยู่อะ อืม แล้วบริษัทที่มันต้องดูแล เพราะพวกนี้มันทำ มันทำบริษัท อ่า เกี่ยวกับถ่ายทำ เกี่ยวกับเพลงเนาะ พี่สาวผมก็ทำอย่างนั้น อ่า ดังนั้นผมอยากให้คู่กรณีอะไม่น้อยก็มากที่ต้องรับผิดชอบ แสดงสปิริตออกมาเถอะ อืม แต่เขาดีนะ เขามาเยี่ยมมาอะไรทุกวัน แต่เขาไม่เคยพูดถึงว่าเขาต้องอะไรยังไงเลย เพราะผมไม่เคยได้คุยกับคู่กรณีจริง ๆ ซึ่งเป็นบิดาของเขา เขาให้แต่ลูกชายเขานำมาคุย ผมก็เลยไม่อยากคุยด้วย อำเภอธัญญะครับ ถ้าจะให้ผมคุยกับคู่กรณีก็คือพ่อเขา แล้วคุณไม่ให้ผมคุยกับพ่อเพราะอะไร อ่า รู้แล้ว พ่อคุณน่ะเป็นคนใจร้อน เป็นคนใจร้อนที่สุด วันนั้นผมกับแม่นั่งกินข้าวอยู่ทางเข้าวันนี้เหมือนเขามานั่งลงด้วยเนาะ เขามา มาถามไถ่อาการลูกสาวว่าเป็นยังไงบ้าง ทีเนี้ยเหมือนพ่อเขานั่งขวางทางละหมาดของแบบบุคลากรพยาบาล พอนั่งขวางทางปุ๊บ ทีนี้ไม่ลุกไม่อะไรเลยนะ ทีนี้พยาบาลเขาเลยขออนุญาตข้าม ข้ามปุ๊บ ไปด่าเขาอีกว่า อีเหี้ย อีสัตว์ ทำไมแบบมึงไม่รู้จักกาลเทศะ มึงรู้ไหมกูเป็นใครกูใหญ่ยังไง ก็เลยว่าเหี้ย ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ตกใจ ผมตกใจ ทำไมเป็นอย่างนั้น แล้วตอนมึงชนพี่สาวกูน่ะ มึงไม่บ่นให้พี่สาวกูยันโคตรเหง้าสักราชเลยเหรอ อันนี้คือคิดในใจ แต่เราก็ได้เบาะแสเบื้องต้นก็คือเมียเขาเองอ่ะ บอกว่าเขาเป็นคนใจร้อนอย่างนั้นอย่างนี้ นี่แหละสิ่งที่กูต้องได้ มึงเป็นคนใจร้อน มันเหมือนจะยึกยักแล้วคู่กรณีเรา แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยอ่ะผมมีสื่ออยู่ในกำมือ ผมอาจจะสามารถเรียกร้องอะไรได้บ้าง เนาะ เพราะว่าศักยภาพของเราเองน่ะไม่สามารถดูแลคน เจ็ดแปด คนด้วยตัวโบ๊ทเองได้หรอก อย่างน้อยโบ๊ทก็ต้องหาอาชีพเสริมแล้วต่อจากนี้ เพราะว่าก็ได้ปรึกษากับพี่พาร์ท พี่ทนายพาร์ทเนาะ เรา เราก็บอกว่า พอ พออ้ายเราทักมาเป็นจั่งใดแหน่โบ๊ท พี่สาวเป็นจั่งใดแหน่ล่ะ ขาดตกบกพร่องหยังให้ซอยอ้ายซอยเหลือบอกได้เด้อ อะไรแบบเนี้ย เออ พี่เจ๊ไก่น่าจะไม่ได้ถึงโหนกระแสหรอก บางทีเรา เราเรียกร้องในส่วนของเราได้อยู่ เพราะตอนนี้ผมก็ร้องเรียนไปทางสื่อ สื่อส่วนกลางนะครับ ก็อาจจะเป็นสื่อออนไลน์ เป็นอีจัน เป็นอะไรหลายๆด้านที่เราสามารถเป็นกระบอกเสียงหนึ่งว่า เออ อย่างน้อยก็อยาก อยากให้ผู้ คู่กรณีเราเนี่ยมาถามไถ่เราบ้างว่ามันหนักมากแค่ไหน มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มไหม เพราะว่าค่าใช้จ่ายส่วนตอนนี้คือผมสำรองไปเยอะมาก ขายทอง <chuckles> เอาทองไปจำเอา <chuckles> เบิดเลย ทองสิบกว่าบาทนะครับ เพื่ออยากให้พี่สาวเราคืนมาในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ แต่ไม่ขอเป็นร่างเปล่าอะ ต้องมีชีวิตนะ อืม พี่เจ๊ไก่โบ๊ทคิดว่าตอนนี้อ่ะก็คือเรา เรายังคุยกับเขาติดต่อเขาได้อยู่ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งถ้าโบ๊ทประสานงานกับเขาไม่ได้ หรือว่าเขาขาดตกบกพร่องหลายๆเรื่อง ซึ่งเรามองแล้วว่ามันไม่ยุติธรรมกับตัวโบ๊ทเอง แล้วก็ครอบครัวโบ๊ทเองอะ วันนั้นคือโบ๊ทโพสต์ และมันเป็นที่สุดจริงๆ โบ๊ทถึงจะโพสต์ ตอนนี้ก็คือ ส่งไป ขอ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ บางทีมันเป็นสิ่ง มันเป็นสิ่งที่อยู่ในอกที่เราไม่สามารถจะพูดกับใครได้ อืม วันนี้ผม ผม ผมก็เลยได้ระบายออกไปนั่นแหละ เรื่องก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนกล้องวงจรปิดอะไรน่ะ แล้วผมไม่สามารถพาดพิงได้ มันขึ้นอยู่ อยู่กับดุลพินิจของเจ้าพนักงานสอบสวนที่เขาจะต้องไปหาหลักฐานเพิ่มเติมในส่วนของเขา เราถึงไม่สามารถพูดได้ ผมก็บ่สามารถเว้าได้ว่าเขา เขาชนผมหรือผมชนเขาหรือผมตัดหน้าเขา อะไรอย่างงี้ อันนี้ต้องเข้าใจผมเด้อ ผมไม่สามารถพูดได้จริงๆ ก็เอา เอา เอา เอาสิ่งที่เราคิดว่าเราสามารถพูดได้นั่นแหละ ผมไม่รู้นะ แต่ว่าพี่ผมน่ะ เราเติบโตมาจากครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งนะครับ ที่ลำบากมาก ลำบากที่สุดในหมู่บ้านก็ว่าได้ และเป็นคนฝักใฝ่ เป็นคนตั้งใจนะครับ เพราะพี่สาวเนี่ยเขาตั้งใจว่าเขาอยากเป็นพยาบาลตั้งแต่มันอยู่ประ